ฮัลโหล บ้านน้อยหลังนี้ สุขีเสียจริง วันนี้ฝนตกนะคะ ช่วงเช้านะคะ อันนี้ก็ยอนะคะ เป็นยอ อุปกรณ์หากินนะคะ นี่ ฮัลโหล บ้านน้อยหลังนี้ สุขีเสียจริง แต่พอได้เปิดผ้าม่านกัน เปิดยังไงอะ
ก็จะปลูก
ก็ตะปูขึ้นก่อน โอเค นี่เจอพระเอกหมอลำแล้ว <laughs> นี่เขาเรียกอะไรคะ
เขาเรียกว่าจิ๊บ
นี่อยู่จิ๊บ
นี่ปลา เมื่อเช้าได้ไปแล้ว นิดหน่อยนี่ก็ได้นิดหน่อยครับ
อื
มีปลาหมอปลากระดี
ม อืม
เวลา น้ำไหลนะครับ ปลาจะเข้าดี น้ำแดงๆ น้ำปลาเนี่ยจะเข้าเนี่ยพอ มันรู้สึก ตึกตึกตึกเนี่ยมันดิ้นเนี่ย
มันจะต้องเอามือจับไว้อย่างนี้นะคะนี่จับไว้ที่ที่นี่
เราก็ยก เราก็ยกขึ้น
แล้วก็เวลา เวลาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันติดเนาะ มีอะไรติดมันก็จะกระเทือนนะคะ
อ่าปลามัน
นี่
มันดิ้นตึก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 
มันจะกระเทือน เราก็จะรู้สึกได้ว่าเออมีปลาติดแล้ว แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ น้ำเยอะมากนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ
ครึ้มๆมาอีกแล้วนะครับน่าจะตกอีก ฝนตก ปลาก็เยอะนะครับ
พ่อโจก็นั่งสบายอารมณ์อยู่ตรงนี้นะคะดมบรรยากาศนะคะแม่ขวัญก็กลัวลื่นตกน้ำนะคะ <laughs> น้ำค่ะ
เป็นสะพาน
ค่ะ
ข้ามคลอง
สะพานรักข้ามคลอง <laughs> แล้วก็จะปล่อยเขาอยู่ในนี้ <laughs> นี่ค่ะ ไม่มีใครเห็นนะคะ
ปิดไว้ไก่มันจะออก
นี่นะคะนี่นี่นะคะ นี่ก็เห็นอยู่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ <laughs> ดูดูนะคะคลองนั้นนะคะน้ำขึ้นมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันที่บ้านนะคะ ว้าว เยอะจัง
ผลงานเช้านี้เนี่ย
ว้าว อันนี้ปลาขาวใช่ไหมปลาสร้อยใช่ไหม
ทางเหนือเรียกปลาแกด
ปลาสร้อย อันนี้ปลาแกดแกดขี้หมูเรียกปลาแกด
ปลาขยง
ปลาขยง
นี่นี่นี่ดูขยงยักษ์นี่
อันนี้โคตรขยงเลย ขยง ขยงโคตรขยง
สงสารแต่แม่ปลาบ
โอู้นี่แม่ปลาบู
นี่
โอ้ยอย่างนี้มันจะกินได้ไหมเนี่ย
<laughs> ก็เป็นปลานะครับ ผลงานเช้านี้
ว้าวอันปลาใหญ่นะคะตัวใหญ่ค่อนข้างจะตัวใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่หน่อยแล้วก็นี่ก็นี่นะคะ นี่ปลาสร้อยนกเขาก็ไม่เล็กนะนี่ทอดอร่อยเลยนะ
ปลาเล็ก
ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย ดูดิดูกับมือก็ใหญ่ถือว่าใหญ่อยู่นะ
จะเป็นไซส์เล็ก
นี่จะเป็นไซส์ F เนาะ ไซส์ F
ครับ
นะคะนี่ นี่เลยสำหรับเช้านี้ว้าวน้ำใส่โอ้
น้ำมันท่วมไซ
เยอะเลยเนี่ยแม่ปลาบูทอง